สำนักข่าวบลูเบิร์กรายงานว่าท่ามกลางฝ่ายนิติบัญญัติสหรัฐที่กำลังหาวิธีกดดันประธานาธิบดีโจไบเดนให้เพิ่มความเข้มงวดในการคว่ำบาตรน้ำมันดิบอิหร่านซึ่งมีแนวโน้มจะกลายเป็นกฎหมายภายในสัปดาห์นี้แต่ไบเดนอาจจะยังไม่ใช้อำนาจเต็มตามแรงกดดันในเร็วๆนี้โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอนุมัติมาตรการตอบโต้การโจมตีอิหร่านต่ออิสราเอลพวกเขาสัญญาว่าจะขยายขอบเขตการจำกัดส่งออกน้ำมันดิบอิหร่านโดยครอบคลุมไปถึงท่าเรือต่างประเทศเรือและโรงกลั่นที่เกี่ยวกับการค้านี้ทั้งนี้นักวิเคราะห์น้ำมันเชื่อว่าไบเดนคงไม่ต้องการทำอะไรที่อาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบหรือน้ำมันเบนซินที่ประชาชนใช้ทุกวันนี้มีราคาสูงขึ้นผู้นำสหรัฐมีแนวโน้มที่จะใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของมาตรการคว่ำบาตรที่มีอยู่และหลีกเลี่ยงการบังคับใช้อย่างเข้มงวดหากย้อนกลับไปในช่วงที่รัสเซียบุกยูเครนแม้สหรัฐจะคว่ำบาตรรัสเซียเพื่อจำกัดรายได้ในการใช้ทำสงครามแต่ขณะเดียวกันก็อนุญาตให้รัสเซียส่งออกน้ำมันต่อไปเพื่อไม่ให้ปริมาณน้ำมันดิบทั่วโลกตึงตัวและส่งผลต่อภาวะเงินเฟ้อซึ่งสำคัญต่อปีการเลือกตั้งประธานาธิบดีจิมลูเชียกรรมการผู้จัดการของ Capital Alpha Partner ซึ่งเป็นกลุ่มวิจัยที่ตั้งอยู่ในวอชิงตันกล่าวว่านักเทรดน้ำมันคงไม่ได้วิตกเรื่องการคว่ำบาตรอิหร่านเพราะรู้ดีว่าอย่างไรเสียไบเดนก็คงเซ็นข้อยกเว้นบางอย่างที่ให้น้ำมันอิหร่านสามารถส่งออกไปสู่ตลาดเฉกเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับน้ำมันรัสเซียส่วน Clearview Energy Partner ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาที่ตั้งอยู่ในวอชิงตันให้ความเห็นว่าหากบทลงโทษอิหร่านชุดใหม่มีการนำไปปฏิบัติและบังคับใช้อาจทำให้ราคาน้ำมันทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นถึง แปดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นี่อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับไบเดนที่ได้ดึงน้ำมันจากคลังสำรองเชิงยุทธศาสตร์ของชาติออกมาใช้แล้วหลังจากราคาน้ำมันภายในประเทศพุ่งสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ราคาน้ำมันเบนซินในตอนนี้จะยังคงห่างไกลจากระดับที่เคยเห็นในครั้งนั้นแต่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในปีนี้ซึ่งฤดูกาลที่มีการขับขี่อย่างคึกคักที่สุดยังมาไม่ถึงสำหรับบทลงโทษอิหร่านล่าสุดเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจเงินช่วยเหลือต่างประเทศที่มีกำหนดให้วุฒิสภาลงมติสัปดาห์นี้โดยประกอบด้วยบทบัญญัติที่จะตัดโอกาสจีนในการใช้น้ำมันอิหร่านอีกทั้งรายงานโดยคณะกรรมการบริหารทางการเงินของสภาผู้แทนราษฎรระบุว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบที่อิหร่านส่งออกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนั้นถูกส่งไปยังโรงกลั่นขนาดเล็กในจีนไม่เพียงเท่านั้นฝ่ายนิติบัญญัติสหรัฐยังขยายขอบเขตนิยามธุรกรรมทางการเงินที่สำคัญภายใต้การคว่ำบาตรของสหรัฐที่มีอยู่เดิมให้รวมไปถึงธุรกรรมซื้อขายน้ำมันทุกขณะที่เกิดขึ้นระหว่างสถาบันการเงินจีนกับอิหร่านด้วย ขณะเดียวกันพันธมิตรของประธานาธิบดีปูตินออกมาเตือนยุโรปว่ารัสเซียเตรียมร่างมาตรการแก้แค้นเอาไว้แล้วหากทรัพย์สินเกือบ สามแสน ล้านดอลลาร์ที่ถูกแช่แข็งถูกพวกชาติตะวันตกนำไปใช้ช่วยเหลือฟื้นฟูยูเครนหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินส่งทหารบุกยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐและชาติพันธมิตรได้ห้ามการทำธุรกรรมการเงินกับธนาคารกลางและกระทรวงการคลังของรัสเซียส่งผลให้มีทรัพย์สินของแดนหมีขาวกว่า สามแสน ล้านดอลลาร์ถูกแช่แข็งเอาไว้ในโลกตะวันตก เจ้าหน้าที่สหรัฐหลายคนเสนอไอเดียให้ยึดทรัพย์สินเหล่านี้เอามาใช้เป็นทุนสนับสนุนยูเครนด้านนายธนาคารและเจ้าหน้าที่ยุโรปหลายคนยังเกรงว่าการกระทำเช่นนั้นจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายและบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในพันธบัตรและสกุลเงินต่างๆของตะวันตกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่ง ที่จะเปิดทางให้อเมริกายึดทรัพย์ของรัฐบาลรัสเซียได้แม้ว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่จะถูกเก็บไว้ในยุโรปก็ตาม สำนักข่าว อาร์ ไอ เอ อ้างคำแถลงของวาเลนตินา มัตวิเยนโกประธานวุฒิสภารัสเซียซึ่งเป็นสมาชิกสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วยกล่าวว่าเรามีคำตอบเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเธอเตือนด้วยว่ารัสเซียได้เตรียมร่างกฎหมายเอาไว้ฉบับหนึ่งและพร้อมที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาทันทีเพื่อเป็นการตอบโต้แก้แค้นและเมื่อนั้นพวกยุโรปจะเป็นฝ่ายสูญเสียมากกว่าเรา มัตวิเยนโกปฏิเสธที่จะเผยรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้ที่มอสโกจะใช้หากถูกยึดทรัพย์ก่อนหน้านี้ปูตินชี้ว่าชาติตะวันตกได้ประกาศสงครามเศรษฐกิจกับรัสเซียขณะเดียวกันแต่ในทางกลับกันนั้นเศรษฐกิจแดนหมีขาวกลับแข็งแกร่งขึ้นซึ่งสะท้อนให้เห็นจากตัวเลขการเติบโตที่สูงถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาและนั่นเท่ากับว่ามาตรการคว่ำบาตรของตะวันตก ยังไม่อาจปิดกั้นการค้าของรัสเซียได้จริง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ